สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ มื้อนี้ก็ได้มาเจอ กับคุณอึ้งเปาะ Channel ครับท่านผู้ชมครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวเด็ดตัวดีมาจากตาจารย์ครับ เพิ่นก็เคยถึงมาแล้วหางวดนะครับหางวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับบ่เคยพลาดครับตาจารย์ผู้นี้ เพิ่นก็เป็นผู้หนึ่งครับ ที่นั่งทรงได้ครับ สามารถสื่อสารได้ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ ก็ให้มาเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับ งวดนี้เพิ่นสิให้ ก็หลังจากวันพระครับท่านผู้ชมครับ เชิญรับชม คลิปของผมไปพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับไอ้ครับ
สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ว่าสิมารบกวนเนี่ยนะครับ คือได้ยินข่าวว่าไทบ้านเพิ่น เว้าว่าถูกเลขตั้งหางวดนี้มันได้มาแต่ไสเลขนี่เป็นความจริงบ่ครับคือจังไดครับ
เลขนี่ ถือกี่ลีครับ เลขนี่ถือมาหางวดติดต่อกัน
โอ
นะครั้บ ติดต่อกันก็คือหมายความว่า เลขนี่เพิ่นเฮ็ดเอานะครับ เป็นเลขเขาเอิ้นว่าเลขคำนวณ
เลขคำนวณ
ครับเลขคำนวณนี่คือหมายความว่าคำนวณเลขจะประมาณ 60% ขึ้นนะครับ เลขคำนวณ แต่ว่าก็บ่ถึง 100%แต่ว่าเพียงลำพังว่า เลขนี่สิชัดเจน เข้าทุกงวดครับ แต่ว่าหันเลข2ตัวเพิ่นบ่เฮ็ด3ตัวครับ มีแต่2ตัว
โอ้ให้เลขสองตัวเท่านั้นเพิ่นเน้นล่างเน้นบนบ่คือจังได
ครับเลข2 ตัว ล่างกับบนสีมาสลับกันครับ
โอ้เลขชุดนี้ที่ให้ออกมานี่ให้มาจากครูครับ
4ครับ4คู่
ให้มาสี่คู่
บางเทื่อก็2บางเทื่อก็4
บนล่างซื้อซับเอาเลย
บ่ต้องกลับครับ
บ่ต้องกลับพร้อม
บ่ต้องกลับพร้อมครับ
นั่นเห็นบ่บาดนี้ได้การแล้วบ่ต้องกลับครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ บาดนี้ ว่าเพิ่นเลขนี่บ่แม่นเลขเจ้าดอกแต่ว่าเจ้านี่เป็นผู้ไปได้เลขมาอีกจากแหล่งหนึ่งมา
ครับผม
โอ้
เพิ่นสิให้จังสี่นะครับ
แล้วบัดนี้
เลขหลัง วันพระใหญ่นะครับ เพิ่นสิคำนวณพร้อมกับเพิ่นสิมีวิธีนั่งเอาโชคนำนั่งเอาดวงนำ
ครับ เพิ่นนั่งพร้อมบ่ครับ
นั่งพร้อมครับนั่งเอา
คือบ่บอกเพิ่นนอนครับมันบ่เมียบ่ครับ
คันนอนย่านมันบ่ตรงว่าซั่นแล้วว่า
บ่โอ้ยมันบ่ตรงคันนอนแม่นอีหลีนั่นล่ะ
ครับครับผมก็เลย
ครับ
เฉพาะ หลังวันพระใหญ่
ครับ
นะครับ เลขตัวนี้เพิ่นสิให้มาทุกงวด ให้พี่น้องได้เสี่ยงเบิ่งนะครับเพื่อ้
โอ
ให้พี่น้องได้บ่แม่นแนะนำการเล่นการพนันนะครับ
ครับผม
ให้พิจารณาหรือว่า
ใช้ดุลพินิจของแต่ละ
ลองใช้ดุลพินิจ
ท่าน
ครับคิดเอา
FC ทุกท่านเนาะ
ครับผม
แล้วบัดนี้เพิ่นต้องมาประกอบกันกับเลขฝันบ่หลังจากนั่งแล้วต้องมาประกอบกับเลขฝันบ่หลังจากเพิ่นนั่งจังไดนี่คือไปนั่งเอาเลขนำต้นไม้ต้นไหลอีหยังทั่วไปนี่บ่คือจังได
บ่ครับเลขเราเฮ็ดไว้แล้วนั่งนี่หมายความว่านั่งก็คือ ให้เกียรติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เพื่อให้มาบรรเทา
อืม
ก็คือหมายความว่าให้ ผสมประสานกัน
อืมมาประกอบ
ประกอบคือเขาเพิ่นว่าเสี่ยง
โอ้ โอ้
คันโตเพิ่นเสี่ยงไว้แล้วนี่คันโอเคก็สิบ่ฮอด4สุดก็สิบ่อยู่ประมาณ2สุดครับ2-3สุด
อืม โอ
นะครับสิบ้่หลาย
ซึ่งก็เข้ามาตลอด
เข้าตลอดครับ7งวดแล้วครับ
ครับผม แล้วบัดนี้ คือได้ยินข่าวว่าถูกมาหางวดนี่เป็นความจริงแท้
ความจริงครับมีพยานพร้อม
โอ้มีพยานหลักฐาน
ครับหลักฐานพร้อมครับ
โอ้แต่งวดสิมานี่เพิ่นสิให้วันที่เท่าใดก็อ้าย
น่าจะเป็นหลังวันพระน่าจะเป็นวันที่10ขึ้นจักหน่อยหนึ่ง
10ขึ้นจักหน่อย
ครับ
เอาให้มันแน่แหน่ข่อยก็สิได้นำเจ้าคือกันเดะข่อยก็สิตามเจ้าคือกัน
10ขึ้นก็เอาเป็นหลังวันพระก็แล้วกันนะครับวันพระนี่จักมือครับ
บ่
หรืออาจจะก่อนวันพระมือหนึงหรือว่าสิเป็นหลังวันพระก็ได้เดี๋ยวผมสิถามเพิ่นอีกแค่นึงเพราะว่าเราสิบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
โอ
นะครับเพิ่นสิบ่แม่น
้
สิได้อยู่บ้านธรรมดาเขาเจ้าก็คือหมายความว่าเขาเจ้าก็
เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกัน
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเพิ่นสิบ่ค่อยได้พบพ้อง่ายบ่ค่อยพ้อตัวเราง่าย
ครับผมเอาจั่งซี้บัดนี้ ผมสิขออนุญาตเอิ้นเจ้าว่าจั่งใดก่อครับ เอิ้นว่าจั่งใดเอิ้นเจ้านี่เพราะว่า FC เพิ่นคาเที่ยเพิ่นอยาก ติดต่อเจ้าโดยตรงคาเที่ยลางเที่ยติดต่อบุญพาโชคติดต่อบ่ได้เพราะว่าบุญพาโชค สายเขาเป็นกระนึนนะลางคนโทรมาคือว่าโทรบ่ติดแต่ว่า ในกรณีสายซ้อนน่ะนะเขาเจ้าโทรบ่ติดบัดนี้สิติดต่อเจ้าได้จั่งใดสิให้เอิ้นเจ้าว่าจั่งใดนี่
ครับติด เข้าไปเบิ่ง นะครับทั้งอึ่งเปาะ Channel ก็ได้ครับ
ฮะ
อึ่งเปาะ Channel
เอาเฮ็ดช่องคือกัน
เคสช่องคือกันครับก็เลยอยากให้
โอ้เฮ็ดช่องคือกัน
FC นะครับได้ตามตัวเลขนะครับพอดีเฮากับอยู่แนวทางเดียวกัน
อ
นะครับก็เลยอืยาก
ม
ให้ FC ทุกท่านได้ติดตาม
บ่
กับช่องเฉพาะคนหักเลขเนาะ
มันเป็นจั่งซี้ในบางที่นี่เฮาก็บ่ใครมีโอกาสพ้อกันแต่ว่าก็เป็นโอกาสอันดีอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ถือว่า สมมุติว่าเฮาบ่ใครพ้อกันบ่มีเวลาที่ติดต่อเฮาบ่สามารถสิรู้ได้เพราะว่าเจ้าก็เดินสายตลอดแม่นบ่
ครับ
ผมก็สิโทร เอาเลขคือว่ามีโอกาสได้มาเว้ามาจากับเจ้านี่มันก็โอกาสมันก็น้อย
ครับ
เพราะฉะนั้น ทางที่ชัดเจนนี่ก็คือติดต่อเจ้าโดยตรงแต่ว่าในส่วนนี้นะครับพ่อพี่น้องครับทางช่องนะครับนำเสนอกะ เพื่อเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่า สำหรับตัวเลขนะครับผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานถึงสิเคยถือหลายๆงวดต่อกันมานะครับมันกับมีผิดมีพลาดได้เพราะว่า ถูกแล้วก็ต้องมีผิดเป็นเรื่องธรรมดานะครับพ่อพี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณใช้สติดีๆวิเคราะห์ดีๆนะครับที่นำเสนอเนี่ยบ่แม่นว่านำเสนอว่าเจ้าต้องไปโดดซักเด้อเจ้าต้องไปลุยเต็มที่บ่แม่นว่าจั่งซั่น อันนี้คือ นำเสนอให้เอาไปวิเคราะห์ให้ไปเป็นแนวทางถูกผิดก็อย่าว่ากันแต่ว่า มันเป็นโอกาสดีที่ว่า ให้ว่ามันเป็นโอกาสเป็นไปได้ยากที่เพิ่นให้เลขถือหลายๆงวดนี่มันบ่
ครับ
แล้ววันนี้ก็เลยว่าเป็นโอกาสดีของ FC ที่ได้รู้จักกันครับทาง
อึงเปาะ
เอื้องเปาะ
Channel
โอ้เอื้องเปาะ Channel
ครับ Channel ครับ
โอ้ ได้รู้จักกันครับเอื้องเปาะ Channel เพราะว่าเอื้องเปาะ Channel เป็นผู้เกาะติดอยู่
ครับ
กับคุณตาอหย่างก็ชื่อ
คุณตาจารย์ครับ
คุณตาจารนะครับ
ตาจารย์
ตู้จาน
ตู้จานนะถ้าบ้านภาคอีสานเอื้อนตู้จาน
ครับ ครับตู้จานครับ
ถ้าภาคภาษาภาคกลางเอื้อน
ตู้จาน
คุณตาจารนะครับ
จานครับ
จานนี่ก็คือเพิ่นสิเป็นพระบวชมาเป็นจานมาเพิ่นสีก็เลยเอื้อนตู้จานตู้จานเลยเนาะ
ครับ ครับ
นี่แหละครับเป็นโอกาสดีพ่อแม่พี่น้องที่บ่ได้พลาดจาก กระแสนะครับด้านตัวเลขของตู้จานคือว่านี่แหละขออนุญาตเอื้อนตู้จานเนาะ
ครับ
เพราะว่า เฮากับมาวิเคราะห์เป็นแนวทางนะครับก่อนสิลงทุนนะครับดีกว่าดำน้ำครับพ่อแม่พี่น้องครับสมมุติว่าเฮาปะเคปะขานี่โอกาสมันหน่อยเด้
ครับ
ถ้ามีแรงที่มาคันมีแรงที่เชื่อถือได้มั่นใจได้กะ มันกะทุเลาเบาบางขึ้นมาหน่อยนึงนะการลงทุนก็สิง่ายขึ้นหน่อยนึง
ครับ
นะครับ อันนี้นี่ มีผู้ไปเอาน้ำมีผู้ถือกน้ำบ่
มีครับมีคนถือนำครับ
มีคนถือกน้ำ
ครับ
ผู้ใดล่ะที่นี่
ทีมงานผมนี่แหละครับ
โอ้ทีมงาน
ครับ
โอ้เอาเพิ่นมายืนยันจักบาทในเพียงปฏิว่าเฮาตัวดิ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเสียเราก็ยืนยันนะครับ
โอ้เอาบ่ต้องลุกหรอกครับเจ้าไปนั่งหันครับเจ้าไปนั่งหันอันนี่น้ำแน่จักหน่อยนี่เอานั่ง
บ่ต้องลุกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจเอิ้นว่าจังไดเนาะ
เอิ้นซื้อเลนก็ได้ครับซื้อเลนซื้อสิงครับ
โอ้ชื่อเรียนชื่อสิงห์สวัสดีครับอันพ่อสิงห์ครับ
ครับ ครับครับ
พ่อสิงห์นี่การ
พ่อสิง
เป็น ผู้ที่ ถือคือกันบ่ได้เลขซุมนี้มาก็ถือคือกัน
ครับถือคือกันครับถือมาแล้วแบบสี่หาหัวต่อกันตลอดครับ
โอ้ซึ่งไปก็ไปนำกันตลอด
ไปน้ำกันตลอดครับ
โอ้อันตู้จานนี่เพิ่นอยู่ทางไหนบัดนี้ก็สิได้รบกวนให้พาไปนำแหน่เด้อบัดเด้อ
ตู้จานนี่เพิ่นขออนุญาตเนาะครับขออนุญาตปิดไปจักหน่อยเพิ่นบ่อยากบอกบ้านครับ
ครับ โอ้เพิ่นบ่อยากบอกบ้าน
แต่ว่าผม คือว่า ก็สัมผัสกับเพิ่นได้จังซี่ครับคือติดต่อกับได้ตลอดเพราะว่ามีเบอร์โทรเพิ่นพร้อมจังซี่
โอ้ ในส่วนของพ่อสิงห์เนี่ย สามารถติดต่อกันกับเพิ่นได้ตลอด
ครับได้ตลอดครับ
กับไอ้อึ้งเปาะ
ได้ตลอด
Channel เนี่ย
ครับ
คือติดต่อได้ตลอด
ครับ
ก็คือเพิ่นบ่สะดวกให้ผู้อื่นนี่เข้าไป วุ่นวายในหันแต่ว่าตัวเลขเพิ่นให้อยู่สิบ่
ครับครับ ครับเพิ่นให้
ครับให้ตลอด
ขออนุญาตเนาะครับขออนุญาตครับขออนุญาตทางหัวหน้าเนาะ
ครับ
คือหนึ่งไอ้โตคนผู้นี้เนาะครับแกสิเป็นคนคล้ายๆแบบว่าเป็นคนลึกลับจักหน่อยดิ
เป็นคนลึกลับ
ลึกลับเฮาก็เว้าภาษาบ้านเฮาเนาะแบบว่าคล้ายๆแบบว่าแกสิเป็นคนโสดแล้วก็สิอยู่แบบ
บ่
โลกผู้เดียวจังซี่นะครับ
โอ้เป็นอยู่
คนอยู่ผู้เดียวคนไห้คนหน้าธรรมดานี่ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าแกก็สิเป็นฮอดหลังวันศีลปั๊บเนี่ยแกจะเป็นคนนั่งในคล้ายๆแบบ ก็เป็นเลขถอดเลขสูตรเพิ่นล่ะครับเพิ่นนั่งถ้ำเอาตลอดจังซี่นะ
ครับผม เอาง่ายๆว่า เป็นเลขคำนวณ
เลขคำนวณ
เป็นเลขคำนวณแล้วบัดนี้ ประกอบ ไปด้วยตัวเลขที่เพิ่นได้มานี่ก็คือตัวเลขเพิ่นนั่ง
นั่งครับ
นั่งนี่หมายถึงว่าคันเป็นนั่นก็คือไปส่งเอาเนาะคันเป็นภาษาภาคกลางกันบ่
ไปส่ง
แม่นภาษาภาคกลาง
ส่งเอา
ไปส่งเอา
คือส่ง
แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบธรรมดาธรรมดาบ้านเฮา
อืม
แกว่าคันมันเข้ากันเนี่ยแกมันก็สิส่วนแกทันทีเลยครับ
โอ้คันข่าวกันสิส่วนโอ้เพิ่นเอาหลายหลายแบบหลายอย่างมาประกบกันเพื่อความมั่นใจ
ส่วนแก ครับ แต่เพิ่นผู้นี้นี่ซื้อแต่ลอตเตอรี่
เพิ่นแนะนำให้ซื้อแต่ลอตเตอรี่เท่านั้น
ตัวเรา ครับเพิ่นแนะนำซื้อลอตเตอรี่แต่ปานนั้นเฮาก็ธรรมดาเนาะ
อืม ครับผม
เพิ่นก็ถือเรืออยู่ลอตเตอรี่
อืมครับ
แต่ว่าตัวเองเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่ซื้อ
ครับผม
อืม
แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะการซื้อลอตเตอรี่นี่ก็เป็นการสนับสนุนทางรัฐบาลเฮาอีกทางหนึ่ง
ครับผมครับแม่นครับครับครับแม่น
เนาะ สนับสนุนทางรัฐบาลเฮา
ครับ
ให้ว่าทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้ทางช่องบ่ได้มอมเมาหรือว่า
ครับผม
มีเจตนาว่าสิพาพ่อพี่น้องมาลุ่มหลงมอมเมาในการพนันแต่อย่างใดเพียงแต่ว่า
แม่นครับ
นำเสนอให้เป็นแนวทางเอาไปวิเคราะห์ คันมาคันชอบจังไดก็ หยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบพอได้ลุ้นเนาะ
ครับแม่นแม่น
ยุคโควิดเงินมันก็ท่องก็อยากหายากแน่จักหน่อย เพราะฉะนั้นก็
แม่น
ให้ใช้สติในการรับชมคลิปพร้อมนะครับแล้วก็ให้ใช้สติก่อนจะลงทุนตัวเลขตัวเบอร์ที่ได้มางวดนี้ได้ไปที่นี่
งวดนี้เพิ่นก็บอกคร่าวๆแต่ว่าบ่ทันได้ไปชัดเจน
เอาคร่าวๆล่องวางดูครับ
เอามา
ลองเอาสิ
คร่าวๆนี่ คร่าวๆนี่คือเราบอกมาว่า ให้อยากให้มันชัดเจนแล้วจังค่อยสิบอกอีกเทื่อนึง
โอ้คร่าวๆล่องวาจักตัวเนี่ยฝาก FC พ่อได้ไปเอาไปฝันได้ไหม
มันบ่ทันได้ชัดจากเพิ่นเนาะครับเนาะเอาจักหน่อย
บ่คันสัตว์ก็บ่กล้าเว้าออกครับ
นะครับเดี๋ยวให้เพิ่น
บ่
ครับ
มาก่อนลางเทื่อมันก็
บ่เพิ่นบ่ว่าบ่จะหลักใดหลักสิบหลักหน่วย
บ่คันมีมา
บ่ทันได้เว้ามาแต่ว่าเกินๆบอกว่า
มักตัวนั้นตัวนี้เพิ่นบ่ว่าบ่
ยัง
งวดนี้สิให้ติดตามกันไปเรื่อยๆ
ครับผม
จนฮอดปีใหม่ครับ
โอ้เพิ่นสิให้ฮอดปีใหม่
เพิ่นจะให้ฮอดปีใหม่
ครับฮอดปีใหม่เท่านั้นครับ
ครับ
อืม
ฮอดปีใหม่จังว่ากันใหม่เพิ่นบอกว่าเป๊ะแต่สำหรับผมขออนุญาตเนาะครับเนาะ
ครับ
ติดตามติดต่อมาตลอดนี่บอกว่า ตลอดเลยครับ
ครับ
คือตลอดเป๊ะตลอดครับจึงให้วัง2-3มื้อที่ผ่านมาเนาะ ให้28 29ก็เป้งเลยครับข้างล่าง
28กับ 29แค่นั้น
โอ้เพิ่นให้ 2829
ครับเท่านั้น
มา
งวดเบิ่งหนึงน่ะ
ครับผม
แค่สองคู่แค่นั้น
แค่สองคู่
ครับ
เออ
สองคู่แค่นั้นโอ้
เพิ่นก็บ่ให้กลับพร้อม
บ่ให้ครับพร้อม
บ่ให้กลับพร้อม
บ่ให้กลับ
ครับ
ต้องเดินนาไปหมองเดียวเลย
ต้องเดินหน้าบ่ต้องกลับ
ครับเดินหน้าอย่างเดียว
เดินนาไปอย่างเดียว
ครับ
ครับ
ไปหาหม่องซื้อ
ต้องหาหม่องซื้อแต่ว่าส่วนมากเลขสิส่วนสิเป็นอันหรือเต็ม
บ่โอ้ครับ ครับ
เต็มก็เฮาก็คันแต่เนิ่นๆเนี่ยเฮาก็มีหม่องซื้อเนาะครับเนาะ
อืม
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืม
แล้วให้28 29 ถึงเต็มๆ
โอ้ยเสียดายเด้คันเพิ่นมีแนวทางมาให้จักตัวพอให้ FC เอาไปวิเคราะห์นี่สิดีมากเลยเด้
ครับแม่นอยู่ดอกครับ
เอาเป็น
รางวัลสิ
อีกจักหน่อยเนาะครับเนาะเอาจักมือสองมือดีป่ะ
อีกจักมื้อสองมื้อ
ครับเดี๋ยวผมก็ให้จังค่อยสิออกมาอีกเทื่อนึงจังค่อยสิถามเพิ่นอีกเทื่อนึงว่า
อืม อืม ครับผม
นั่น
ตัวนี้คันโอเคมาเดี๋ยวผมจังค่อยสิ แจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ
ครับผมเอาจังซี่คันสิติดต่อคุณอึงเปาะได้เนี่ย ในกรณี FC แฟนช่องของทางบุญพาโชคหรือว่าหลายๆช่องที่มานำกันเนี่ยเพิ่นอยากติดต่อ พ่อสิงห์แล้วก็คุณอึงป้อได้นี่สิติดต่อทางเบอร์ใดรบกวนบอกเบอร์อีกที่หนึ่งนะครับ
ครับ นะครับ 093
093
057
057
1529
1529
ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้ติดตามตัวเลขของคุณอึงเปาะต่อไปนะครับ เมื่อได้ตัวเลขจากตาจารย์แล้วนะครับ ทางช่องมงคลโชค89 จะลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมโดยทันทีแล้วครับสำหรับ คุณอึงเปาะนะครับ อาจจะเปลี่ยนซื้อช่องใหม่นะครับขอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเพิ่นต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ ในคลิปดีๆเด็ดๆใหม่ๆจากทางช่องมงคลโชค89 ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมรายการของผมจนจบครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ